พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบห้า แล้วบิลดัดชาวชูอาตอบว่า อำนาจครอบครองและความน่าเกรงขามเป็นของพระเจ้า พระองค์ทรงสถาปนาความเป็นระเบียบไว้ในฟ้าสวรรค์เบื้องสูง กองพลโยธาของพระองค์ สามารถนับได้หรือ ผู้ใดเล่าที่แสงสว่างของพระองค์ส่องไปไม่ถึง มนุษย์จะชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้าได้อย่างไร ผู้ถือกำเนิดจากสตรี จะบริสุทธิ์ได้อย่างไร หากแม้แสงจันทร์ยังไม่กระจ่าง และดวงดาวยังไม่บริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระองค์ มนุษย์ซึ่งเป็นเพียงตัวดักแด้ บุตรของมนุษย์ ซึ่งเป็นเพียงตัวหนอนจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบหก โยบจึงตอบว่า ท่านช่วยคนหมดแรงได้มากเสียจริง ช่วยพยุงแขนที่อ่อนล้าได้เยี่ยมจริงนะ คำแนะนำที่ท่านให้แก่คนไม่มีปัญญานั้นช่างยอดเยี่ยม ท่านได้แสดงความเข้าใจที่ลึกซึ้งเสียนี่กระไร ใครหนอ ช่วยท่านพูดออกมาอย่างนี้ได้ วิญญาณดวงใดหนอ ที่พูดออกมาผ่านปากของท่าน บรรดาผู้ตายต้องทุกข์ทรมาน ทั้งบรรดาคนที่อยู่ใต้น้ำ และทุกชีวิตในนั้น แดนมรณาเปลือยเปล่าต่อหน้าพระเจ้า แดนพินาศไร้สิ่งปกปิด พระเจ้าทรงคลี่ท้องฟ้าด้านเหนือบนความว่างเปล่า และทรงแขวนโลกไว้เหนือที่เวิ้งว้าง พระองค์ทรงห่อหุ้มน้ำไว้ในเมฆของพระองค์ และเมฆ ก็ไม่ได้แตกกระจายเพราะน้ำหนักของมัน พระองค์ทรงคลี่เมฆ ทรงบดบังจันทร์เพ็ญ พระองค์ทรงกำหนดเส้นขอบฟ้าที่ทะเล เป็นพรมแดนระหว่างความสว่างกับความมืด เสาของฟ้าสวรรค์สั่นคลอน เมื่อพระองค์ทรงกำราบ และโดยฤทธิอำนาจของพระองค์ ทะเลก็สงบราบคาบ โดยพระปรีชาญาณ ทรงหั่นราหับออกเป็นชิ้นๆฟ้าสวรรค์งดงามโดยลมปราณของพระเจ้า พระหัตถ์ของพระองค์ ทรงแทงพญางูที่กำลังเลื้อยไป เหล่านี้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่พระองค์ทรงกระทำเป็นแค่เสียงกระซิบแผ่วๆ ที่เราได้ยินเกี่ยวกับพระองค์เท่านั้น แล้วใครเล่า จะสามารถเข้าใจความเกรียงไกรแห่งฤทธิอำนาจของพระองค์ได้ พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบเจ็ด โยบกล่าวต่อไปว่า ตราบใดที่พระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงปฏิเสธที่จะให้ความยุติธรรมแก่ข้า องค์ทรงฤทธิ์ ผู้ทำให้ข้าลิ้มรสความขมขื่นในวิญญาณ ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่ข้ายังมีลมปราณจากพระเจ้า ตราบนั้น ริมฝีปากของข้าจะไม่กล่าวคำชั่ว และลิ้นของข้าจะไม่กล่าวคำหลอกลวง ข้าจะไม่มีวันยอมรับว่าพวกท่านเป็นฝ่ายถูก จนตายข้าก็ขอยืนยันว่าข้าซื่อสัตย์สุจริต ข้าจะยึดมั่นในความชอบธรรมของข้า และไม่มีวันปล่อยวาง มโนธรรมของข้า จะไม่ตำหนิข้าตราบชั่วชีวิต ขอให้ศัตรูของข้าเป็นเหมือนคนชั่ว ขอให้ปฏิปักษ์ของข้าเป็นเหมือนคนอยุติธรรม เพราะคนอธรรมจะมีความหวังอะไรเมื่อเขาถูกตัดขาด เมื่อพระเจ้าทรงฆ่าชีวิตเขาไป เมื่อความทุกข์ลำบากมาถึงเขา พระเจ้าทรงฟังเสียงร่ำร้องของเขาหรือ เขาจะปิติยินดีในองค์ทรงฤทธิ์หรือ เขาจะร้องทูลพระเจ้าตลอดเวลาหรือ ข้าจะสอนท่านถึงเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า จะไม่ปิดบังวิถีทางขององค์ทรงฤทธิ์ ท่านเองก็รู้เห็นทั้งหมดนี้แล้ว ทำไมจึงยังพูดเหลวไหลอย่างนี้อีก นี่คือชะตากรรมที่พระเจ้าทรงกำหนดให้แก่คนชั่วร้าย และเป็นมรดกที่คนอำมหิตได้รับจากองค์ทรงฤทธิ์ ถึงแม้ลูกหลานของเขาจะมากมาย แต่ก็จะตกเป็นเหยื่อของคมดาบ และวงวานของเขาจะไม่มีวันได้กินอิ่ม ผู้ที่รอดชีวิตอยู่ก็จะถูกนำไปสู่หลุมศพ ด้วยโรคระบาด ภรรยาม่ายของพวกเขาก็ไม่คร่ำครวญถึงพวกเขา ถึงแม้เขาสะสมเงินไว้มากมายดังฝุ่นธุลี และมีเสื้อผ้าเป็นกองกอง เหมือนกองดินเหนียว ผู้ชอบธรรม จะนำสิ่งที่เขาสะสมไว้มาสวมใส่ และคนไร้ผิด จะเอาเงินของเขา มาแบ่งปันกัน บ้านที่เขาสร้างขึ้นเหมือนรังของดักแด้ เหมือนกระท่อมที่คนยามสร้างขึ้น เขานอนลงบนกองเงินกองทอง แต่เขา จะไม่ได้ทำเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา ทุกอย่างก็สูญสิ้นไป ความสยดสยองจู่โจมเขาจนตั้งตัวไม่ติด เหมือนน้ำท่วมฉับพลัน และพายุร้าย ซัดเขาหายไปในยามราตรี ลมตะวันออก พัดพาเขาหายไป กวาดเขาไปจากที่อยู่ มันม้วนตัวซัดกระหน่ำเขาอย่างไม่ปราณี ขณะที่เขาพยายามจะหลบหนีให้พ้นอำนาจของมัน มันก็ปรบมือเยาะเย้ย และซัดเขาหลุดลอยไปจากที่ของเขา
พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่สิบสอง ช่วงนั้นกษัตริย์เฮโรดได้จับกุมคนของคริสตจักรไปโดยเจตนาจะข่มเหงพวกเขา เฮโรดให้ฆ่ายากอบพี่ชายของยอนด้วยดาบ เมื่อเห็นว่าพวกยิวพอใจกับการกระทำนั้นก็สั่งจับเปโตรด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไม่ใส่เชื้อ หลังจากจับกุมเปโตรแล้วก็ให้จำคุกไว้โดยมีทหารสี่หมู่หมู่ละสี่คนคอยเฝ้า เฮโรดตั้งใจจะนำเขาออกมาไต่สวนต่อหน้าประชาชนหลังเทศกาลปัสกา ดังนั้นเปโตรจึงถูกคุมขังอยู่ในคุกแต่คริสตจักรได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเขาอย่างจริงจัง ในคืนก่อนที่เฮโรดจะนำเปโตรมาไต่สวน เขากำลังหลับอยู่ระหว่างทหารสองคน ถูกล่ามด้วยโซ่สองเส้น และทหารยามยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูคุก ทันใดนั้นทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาปรากฏ และมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องขัง ทูตนั้นตบที่สีข้างของเปโตรและปลุกเขาตื่นแล้วกล่าวว่า เร็วๆเข้าลุกขึ้น โซ่ก็หลุดจากข้อมือของเปโตร แล้วทูตนั้นกล่าวกับเขาว่า จงสวมเสื้อผ้าและรองเท้า เปโตรก็ทำตาม ทูตบอกว่าสวมเสื้อคลุมแล้วตามเรามาเถิด เปโตรก็ตามออกไปจากคุก เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทูตนั้นทำอยู่เป็นเรื่องจริง เขาคิดว่าตนเองกำลังเห็นนิมิต เมื่อพวกเขาออกไปพ้นทหารยามชุดที่หนึ่งและชุดที่สองแล้วก็มาถึงประตูเหล็กที่จะเข้าเมือง ประตูนั้นเปิดออกเองให้พวกเขาผ่านไป เมื่อเดินมาตามถนนได้ระยะหนึ่ง ทันใดนั้นทูตสวรรค์องค์นั้นก็จากเขาไป เปโตรจึงรู้สึกตัวและกล่าวว่าเดี๋ยวนี้เรารู้แน่แล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งทูตของพระองค์มาช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมือของเฮโรดและการปองร้ายทั้งปวงของพวกยิว เมื่อเกิดความเข้าใจเช่นนี้แล้ว เขาก็ไปยังบ้านของมารีผู้เป็นมารดาของยอนซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโก บ้านนั้นเป็นที่ซึ่งหลายคนประชุมอธิษฐานกันอยู่ เปโตรเคาะประตูชั้นนอกสาวใช้คนหนึ่งชื่อโรดาจึงมาที่ประตู พอจำได้ว่าเป็นเสียงของเปโตรนางก็ดีใจมากจนวิ่งกลับไปโดยไม่ได้เปิดประตูพลางร้องว่าเปโตรอยู่ที่ประตู คนเหล่านั้นจึงว่าเธอเสียสติไปแล้ว แต่เมื่อนางยืนกรานว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆพวกเขาก็พูดว่าต้องเป็นทูตสวรรค์ประจำตัวเขา แต่เปโตรยังเคาะประตูไม่หยุด เมื่อพวกเขาเปิดประตูมาพบเปโตร พวกเขาก็แปลกใจมาก แต่เปโตรโบกมือให้พวกเขาสงบแล้วเล่าว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำเขาออกมาจากคุกได้อย่างไร พร้อมกับสั่งว่า จงบอกเรื่องนี้แก่ยากอบและพวกพี่น้องอื่นๆแล้วเขาก็จากไปยังอีกที่หนึ่ง พอรุ่งเช้าพวกทหารก็แตกตื่นตกใจกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเปโตร หลังจากเฮโรดให้ค้นหาตัวเปโตรจนทั่วแต่ไม่พบ จึงไต่สวนพวกทหารยามและสั่งประหารชีวิต จากนั้นเฮโรดออกจากแคว้นยูเดียไปพักอยู่ที่เมืองซีซาริยาระยะหนึ่ง ก่อนหน้านี้เฮโรดมีเรื่องบาดหมางกับชาวไทระและไซดอน บัดนี้พวกเขารวมตัวกันมาขอเข้าเฝ้าโดยอาศัยบลัสทัสมหาดเล็กคนสนิทของเฮโรด พวกเขามาขอคืนดีเพราะต้องพึ่งเสบียงอาหารจากดินแดนของเฮโรด ในวันนัดเฮโรดแต่งตัวเต็มยศนั่งบนบัลลังก์และกล่าวปราศัยต่อประชาชน เขาทั้งหลายร้องตะโกนว่านี่เป็นเสียงเทพเจ้าไม่ใช่เสียงมนุษย์ เนื่องจากเฮโรดไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ทันใดนั้นทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงให้เฮโรดล้มป่วยและถูกหนอนกัดกินจนสิ้นชีพ แต่พระวจนะของพระเจ้ายังคงทวียิ่งขึ้นและแพร่กระจายไป เมื่อบารานาบัสกับซาโลทำพันธกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับจากกรุงเยรูซาเล็มและพายอนซึ่งมีอีกชื่อว่ามาระโกไปด้วย